What you like and go get loose like dynamite, blow up, break through, smash it up, get busy and do the dumb quick, get lifted and rise, jump around, everybody get live, take it there, hop on it and climb. The party trains in motion, let's ride, celebrate that change in oh nine, right to left, that's correct, it's time, let's connect.
สนับสนุนโดย พี แอนด์ พี Super View
Uh, you so crazy, you so crazy, you so cra cra cra, you so crazy, you so crazy, you so crazy, you so cra cra cra.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้เราก็เปิดรายการด้วยบรรยากาศเย็นสบายมากเพราะ
เขาบอกว่าพักนี้แดดแรงแต่วันที่เราถ่ายนะครับแดดร่มมาก
แล้วก็ฝนจะตกด้วย
กระเดียดไปทางฝนใกล้จะตกนะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราก็พาคุณผู้ชมมาคลายร้อนยังคงเกาะติดกระแสหน้าร้อนกันอยู่
Day I make myself breakfast, breakfast.
วันนี้ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับวันนี้ผมมีคอร์สสอนว่ายน้ำระดับเร่งรัด
ก็ใครดูแล้วก็อาจจะว่ายไม่เป็นเหมือนเดิม
อ่าแต่ว่าก็จะสามารถสุขตาสบายใจได้นะฮะ
ใช่แล้วรับรองว่าค่ำคืนนี้ความสนุกสนานสไตล์ Yes I am ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปไหนอยู่แค่สระว่ายน้ำที่อยู่ที่นี่เท่านั้น แต่คุณคะสิ่งที่น่าสำคัญคือดิฉันเชื่อว่าทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องมีคำถามที่อยากจะถามกันเหลือเกินแต่ไม่เคยกล้าถามกันใช่ไหมล่ะ
Yeah, turn it up, hot fire coming out my torch, I'ma burn it.
เคยมีไหมครับเรื่องเดียวกันอาจจะคิดต่างกันนะครับปัญหาอย่างเดียวกันอาจจะตอบได้ได้หลายอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยมีสุดยอดคำถามครับที่เป็นคำถามค้างคาใจครับทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเอามาถามกัน
อ่าฮะ
I can tell that you go all night. Sweet boy, I just wanna be.
ใช่แล้วค่ะใครฟังวันนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคำถามไหนโดนหรือคำถามไหนไม่โดนหรือมันต้องถามคำถามนี้แต่เรายังไม่ถามไม่ได้ถามก็ไปเม้นใน Facebook ไปคุยกับพี่แฮกได้ค่ะแต่ก่อนอื่นถ้าจะมาเรียนกันสองคนคือสองคนนี้ว่ายเป็นอยู่แล้วอย่าไปเรียนมาเลยดีกว่าเรามีอีกสองสาวค่ะที่จะมาร่วมเป็น Idol Plus เป็นแขกรับเชิญรับรองว่าถ้าคุณเจอเขาทั้งสองคนเนี่ย คืนนี้อาจจะไปฝันหวานถึงทั้งคู่ก็ได้นะ
You feel the same and you wanna be me. What's up, Chris? They say we low down.
และแน่นอนครับเทปนี้ครับสุดพิเศษในเมื่อเรามาน้ำฮะเราก็เลยได้รับความอนุเคราะห์ครับจาก Speed Channel ฮะให้ยืมเรามาครับเป็น GoPro นะฮะ
เดี๋ยวกล้องตัวแค่นี้นะพี่ฮะนี่มันกล้องเด็กเล่น
อ้าว จริงๆถ้าคุณผู้ชมไม่เคยรู้จักครับนี่คือ GoPro ครับในรุ่นของ GoPro Hero นะฮะเป็นอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกตอนนี้มันมี GoPro Hero ภาคสองแล้ว
แล้วแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับสระว่ายน้ำดิฉัน
ก็คือ มันลงน้ำได้อะ
แล้วยังไงแล้วหมายถึงว่าเกี่ยวอะไรกับเรียนว่ายน้ำวันนี้
ก็เขา ก็ก็ ก็เขาก็เรียนกันไปเดี๋ยวแฮกก็ลงไปถ่ายในน้ำแค่นั้นแหละ
I'm taking my time, I'm trying to leave the memories of you behind.
โรคจิตมากอ่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าถ้ามีน้ำมีสาวใส่บิกินี่พี่แฮกจะต้องมุดถ่ายกล้องใต้น้ำตลอดเวลา
ก็ดูดีนะ
อือหือละ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบดีกว่าครับว่าวันนี้สาวๆเราจะเป็นใครกันบ้างและใคร
ดิฉันว่าน้ำเริ่มขึ้นหัวฉันแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ แล้วเดี๋ยวใครจะมาเป็นครูพิเศษของเรานะฮะ
ถูกต้องครูพิเศษจริงๆเพราะว่าดิฉันไม่ได้จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวแต่เต็มใจเต็มใจ
โอเคเจอกัน
ไป
I wanna fall for you.
ชื่อการ์ตูนนะคะ ชื่อเปียโนค่ะ มาทำไมไม่รู้อ่ะโนลากเขามา
On a holiday, sugar.
โอเคครับคุณผู้ชมฮะวันนี้อยู่ในหนึ่งใน The Series ช่องสามเขามีซีรีส์แบบอะไรนะ หัวใจอัคนีใช่ไหม
หัวหัวใจหักคณี
อ่าอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เราไม่ได้เป็นสี่บวกหนึ่ง Channel ทรีนะฮะ แต่เราเป็น The Series ครับ นี่คือ สามคนครับจากน้องฝึกงานของเรานะฮะ
อันนี้คนแรก
อันนี้คนแรกครับในซีรีส์ที่เขาถนัด
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่อไปครับผม
ครับผมไปตอนนี้เรียนที่ไหนทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาลัยเกษมบัณฑิตครับ
โอ้
ครับผม
คณะนิเทศศาสตร์
ครับผมครับ
สาขาโฆษณา
สาขาโฆษณา
ชั้นปีที่สาม
อ่าต้องถามว่าทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม present ตัวเอง
เออ ทำไมเออทำไมเลือกกิจกรรมว่ายน้ำเป็นกิจกรรม present ตัวเอง
คือ ผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับคือว่ายคือว่ายมาตั้งแต่สี่ขวบสามขวบอะครับ
อ๋อ อ่าก็คือ
ก็ตอนนี้ก็ยังว่ายอยู่
ก็คือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับ
Day. I make myself breakfast.
ไอ้ที่เลือกกีฬาว่ายน้ำเนี่ยเพราะว่าตัวเองถนัดอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับรู้ว่าถ้ามารายการนี้เวลาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำต้องมีสาวบิกินี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้คิดเลยใช่ไหม
อ๋อ ไม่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 ใช่ไม่รู้ว่าจะได้มาถ่ายอย่างนี้ด้วยฮะ
อ๋อ โอเคโอเค กีฬาว่ายน้ำให้อะไรกับไปมั้งครับ
ก็ให้หลายๆอย่างนะครับ
เช่น
เช่น
หรือว่าให้มากกว่าที่มาฝึกงานของเราปะ
ก็แบบ
Take me away on a holiday, sugar. We can be free.
ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเหมือนออกกำลังกายไปในตัวก็
อืม
เรียนอะไรอย่างนี้ก็ เหมือนแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมดูท่าเป็นคนมีประโยชน์
อืม ดูดูทำตัวมีสาระนะฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูครูไปสอนสาวๆ Idol Plus ของเราว่ายน้ำแต่อันนี้เป็นแค่ซีรีส์แรก
อืม
เดี๋ยวรอดูว่าน้องฝึกงานเรามีสามคนอีกสองคนจะมาทำอะไร
นั่นน่ะดิ
เทปต่อไป
น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้ไปดูกันครับ
ขายกันเอง
그런 날 바라봐도 아무 느낌
คุณผู้ชมคะอันดับแรกของการเรียนว่ายน้ำต้องทำอะไรบ้างคะน้องไป
ก็ต้องลอยตัวให้เป็นก่อนนะครับ คือแบบว่า
ลอยตัวให้เป็นโนลอยได้อยู่แล้วนี่ โอ้ลอย
ลอยตัวให้ได้ให้มันแบบว่า แบบ
ทำยังไงทำท่ายังไงไหนทำให้ดูดิ
ก็คือเหมือนทำปลาดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำปลาดาว
คือให้มันลอยแบบว่าให้เรารู้สึกว่ามัน
ทำให้ดูดิ เราแล้วปลาดาว ถ้าเกิดมาไม่เคยเรียนว่ายน้ำเลย
ก็พยายามทรงตัวให้มันแบบลอย พยายามลอยเพราะให้มันคุ้นเคยกับ กับนะครับใช่
คุ้นเคยกับน้ำ เลยคุณโนคุ้นกับน้ำไหม
คุ้นค่ะ
คุ้น
ชอบเล่นน้
ชอบเล่นนะแล้วไอ้ที่มันบอกตีขาคะ
ใช่ก็พอต่อไปก็จะให้ตีขา
แต่ต้องลอยตัวก่อนเนาะ
ก็คือตีขาก่อนก็ได้แต่คืออยากให้ลอยตัวให้เป็นก่อนเหมือนแบบว่าให้ไอ้นี่ก่อน
นอนจัดการ ลอยตัวไป
ำลอยตัว
แต่ผมมันจะเปียกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมา ลอยไปจัดไป
ความหน้าก็ได้
ต้องเปียกอยู่แล้ว
ความหน้าใช่ไหม เมื่อยอ่ะเมื่อยขามาก
มันน่าจะมีโฟมให้นะ
ไม่เป็นแน่ๆเลยอ่ะ เหนื่อย
ปินูไม่ได้เรื่องเลยอ่ะตีขา อย่างเงี้ย อะไรก็ไม่รู้
ไม่มีพื้นฐานเป็น เป็นยังไงบ้างความรู้สึก ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เราทรมานปะเนี่ยถามดิ
ทรมานจริง
Yeah, G F Music present.
เดี๋ยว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 พี่ฮัก เดี๋ยวพี่ฮักใครเชิญพี่ลงเนี่ย
ไม่ต้องมี
ฮะ พอเจอสาวๆพิธีกรชายที่ฉันกระโดดลงสระว่ายน้ำเลยคุณผู้ชม
ข้อดีข้อดีของ GoPro ฮะ
Get back, throw your hands up. Check it out one more time.
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราก็เคยเคยคิดว่าแบบ
ค่อนข้างโรคจิตอ่ะพี่
อะไรนะ
ค่อนข้างโรคจิต
ไม่ไม่ไม่ค่อนข้างนี่คนเวลาเวลาเวลาคุณผู้ชมเจอกล้องแบบนี้นะครับ ก็ความโรคจิตของเรามันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะสมมุติเรากดนะฮะ
ก็อย่างที่สัญญากันไว้ว่าเทปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่อยากจะถามกันเหลือเกินขออนุญาตไม่ลงนะคะเพราะว่าแต่งมาสวยมากถ้าลงไปคงแฉะเริ่มจากเราอยากถามผู้ชายเหลือเกินน้องโนอยากถามพี่แฮกว่าอะไรมีคำถามคาใจมาว่า
ทำไมผู้ชายไม่ชอบซักกางเกงใน
ใช่
ทำไมชอบกลับด้าน
ก็เวลาซักแล้วมันเปลืองพื้นที่ในการตาก เพราะเราซักทีเราจะซักทั้งเดือนครับซักที
ไหวไหมอะ
ถามว่าทำไมเราต้องทำไมเราต้องใส่แล้วกลับด้านก็ตอบว่า เพราะเป็นความประหยัดทรัพยากรธรรมชาติของโลกจริงๆเราขี้เกียจนั่นเอง
แล้วห้องรกอะห้องรกนอนได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจ
ทำไมอะ
ทำไมผู้ชายต้องห้องรกมากคุณผู้ชมเคยเห็นไหม
แล้วนอนไปได้ยังไง
เวลาเราห้องรกครับเราก็ตีนเขี่ยๆฮะแล้วก็แทรกตัวลงไปนอน
ทำไมถึงนอนได้อะ
ทำไมถึงนอนได้
มันง่วงครับมันต้องนอน
เออ นั่นแหละ
มันจะนอนครับที่นอนเราอยู่ตรงนี้ก็ต้องนอนแหละ
เออ
Lady Mina in the house. My homeboy ain't man.
To my lady, and I always waiting for you, girl. twenty-four 시간 삼백육십.
ไปครับครับ เวลาเราสอนว่ายน้ำครับ เราต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เตะขาก่อนครับอันดับแรกคือจะ พยายามลอยลอยตัวให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าภาวะชีวิตเด็กสองคนนี้จะไม่ค่อยรอด อะไรนะนี่นี่ทำอะไรมีมีดัมเบลด้วย มีดัมเบลด้วยแม่เจ้าไอ้นี่ก็มีห่วงยางอ่าพยุงตัวอยู่เอา
ไม่รอดแน่
잘 됐어. Call me baby 되어줄게 모두 다. 너는 서울이란 지역 속 나만의 paradise. Call me lady 들어줄게 모두 다. 너는 내
ผมขอถามผู้หญิงกลับบ้างนะครับ ว่าเวลาเข้าห้องน้ำเวลาผู้หญิงใส่กระโปรงมาเวลาปวดฉี่ เวลาเข้าห้องน้ำอะครับ จะถกขึ้นหรือว่าจะปลดซิปแล้วก็ค่อยเข้าห้องน้ำเออทำธุระอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันถึงอยากรู้เรื่องนี้
ไงอ่ะพี่โนอ่ะ
เปียโน
ถ้าเป็นเขาอ่ะเขาถกขึ้นอ่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ คือมันปวดมากอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
กว่าจะมารูดซิปก็คงจะนะ
ไม่แล้วห้องน้ำเดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่เหมาะกับการรูดซิปแล้วเอาห้องน้ำลงไปของลงไปกองข้างล่าง
ใช่ ห้องน้ำสกปรกอ่ะ
เพราะว่ากว่าจะถกขึ้นข้างบนแล้วกว่าจะถอดไอตัวข้างล่างออก
เออ
มันก็ใช้เวลา
ใช่
บางทีเวลาเราปวดหนักเนาะ ก็ถกขึ้น
ถกดีกว่า
ถกดีกว่า
ง่าย ผู้ชายไม่ชอบใส่กางเกงในแต่ว่าใส่บ็อกเซอร์แทน
มันโล่ง
อ่ะ
มันโล่ง
จริงเหรอ
จริง ๆ เวลามีกางเกงในรัดส่วนน้องชายเราเนี่ยครับ น้องชายเราอาจจะอึดอัดได้
แล้วไม่กลัวที่เขาบอกว่า
เป็น
เป็นไส้เลื่อน
อ่า
ไส้เลื่อนเนี่ยมันมันแก่ๆตัวไปแล้วมันค่อยเป็น
อ๋อเราไม่กลัว ยานเหรอ
เยี่ยมเร็วมากเดี๋ยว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 มานี่เลยมานี่เลยพี่พี่ถามงี้เลย น้องถามพี่ว่าพี่ไม่กลัวของพี่พี่ต้องถามน้องว่าน้องเคยไม่ใส่บราไหมจ๊ะ
ไม่เคย
ไม่เคยดีแล้ว
เวลานอนจะไม่ใส่อะไร
เวลานอนไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่เลยเลยแล้วจะใส่ทำไมวะเวลานอน ผู้ชายเขาก็ไม่ใส่
ผู้ชาย
เออพี่แกพานอน
ไม่หมายถึงที่ที่ถามอะคำถามคือผู้ชายแบบใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
อาจจะนอน
แล้วเขาเดินตอนกลางวันอย่างเงี้ยเขาเขาเขาไม่กลัวเหรอ
เขาก็จะโล่งไงเขาเขาก็จะโล่งไงแต่เราคงคงไม่ไหว เพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปแล้วมันอาจจะหลุดหายไปตอนไหนก็ได้
อ๋อ
เออก็เลยถามผู้หญิงว่าผู้หญิงบางคนเขาจะไม่ใส่บราไงเคยไม่ใส่ไหม
โน่อะไม่ใส่โน่ชอบแปะแปะแล้วเดิน
ใส่สติ๊กเกอร์แล้วเดิน
ซื้อของ
เจ๊
ใช่แปะมันก็เนียน
มันเดินซื้อของแถวไหนวะให้บอกมั่งดิ
จริงๆใส่ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ มันอึดอัดเป็นคนที่หายใจไม่ออก
อ๋อ
มันอึดอัด
ประตูหายใจออกไหมจ๊ะ
ก็ทุกวันนี้ก็นิดนึงอ่ะอึดอัดอ่ะ
อ๋อ มันเป็นปัญหาครับอกนะฮะของสาวๆนะครับ
잘 됐어. Call me baby 되어줄게 모두 다. 너는 서울이란 지역 속 나만의 paradise. Call me lady 들어줄게 모두 다. 너는 내 인생을 바꿔놓은 새로운 paradise. You are my girl, You are my lady.